สวัสดีเอา
มา
ฮานาดู
하나 둘 셋
อันยอง
พวก 안녕하세요
อันเนี้ยแหละใช้
ไม่แล้วทุกคนพูดว่าให้เราเปิดคำว่าพวกเราเมนก่อนเขานอนแล้วมีท่าให้พวกหนู
พวกเราเมนก่อน
ใช่แล้ว
ด้วยแต่เจ้าของช่อง
ไม่ทำ
สวัสดีค่ะ
พวกเรา
พวกเราเมนก่อนเข้านอน
เราเม้นก่อนเข้านอนเย้
มาละ
วันนี้พวกเรา 5คนเม้นก่อนเข้านอน
สำเร็จสักที
ค่ะ
หกค่ะ
ทำไมห้าล่ะ
มีแขกรับเชิญเป็นพี่ไอยู
อ๋อ
นี
안녕하 세
่
안녕 하세
요
ใช
요
Interview to YouTuber in Thailand
ใช
to promote new song เพลงใหม่
่
ค่ะ
พี่อายุดูสำเนียงแปลก
ก็ใต้ไงเกาหลีใต้
พี่
ๆอ๋อเกาหลีใต้
เกาหลี
เกาหลีใต้เป็นจังไหน
เป็นรอยจากหูเป็นจากหูจากหู
เป็นจังไหน อ๋อ วันนี้จะมาทำอะไรคะ
ก็มีเพลงใหม่ค่ะ ชื่อเพลงว่า Love Wins All ค่ะ
เป็น
เป็นเพลงใหม่
วินที่แปลว่าชนะวินที่แปลว่าชนะ
อุ้ย น่าจะเป็นเพลงที่เกี่ยวกับ เรารักในแบบชุดสีส้ม
ไม่ใช่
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 ทำไม
ไม่
อัน
อ่ะ
เกี่ยวเหรอ
Love
นั้นพี่วินมอเตอร์ไซค์
ตอนนั้นพี่
ไม่ love
นะคะผม
ความรักชนะทุกสิ่งแล้วมานี้
เออ
สนุกมาก
ยัง
ยัง
อ๋อเขาบอกว่าได้พี่วีมาเป็น
เขามีพระเอก MV ด้วยเหรอ
ใช
พระเอก
่
วีไหนอ่ะ
มาแสดงด้วย
BTS
ว้ายเอ้า
บางทันบางทัน
กล่องลอย
UFO เหรอ
เห็นเป็นเหมือนกล่องกล่องเลยครับ
อ๋อแต่ว่าหนูยังไม่ได้ดูแต่ว่าหนูเห็นมีคนที่ cap
หรือพี่เกดหนัง
ไปทำ
cap scene cap
นั่นกล่อง
cap
อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
แคปซีน
scene มาแล้ว
แบบภาพสวยภาพ
ใช
ใช่ใช่
สวย
่
ใช่
เฮ้ย
อ่ะมันเป็น feel แบบลูกบาศก์เขาเรียกว่าอะไรแบบกล่อง
ลูกบาทลูกบาท
ลูกบาศก์
ลูกบาศก์
ลูกบาทแหละลูกบาทแหละ
ลูกบาศก์
ตามล่าอยู่นะ
เมื่อกี้มันลอยได้หรือกล่องหรือเป็นพวก UFO เหรอ
มันเหมือนปีศาจมันเหมือนตามล่ามาฆ่าเขาอยู่นะ
หรือมันเป็นแบบ
มาแล้วต่างนุช
AirDrop อะในพับจีอะ
ไม่มันเป็น feel เหมือนอุ้ยดนตรีมาแล้ว มันเป็น feel เหมือนแบบโลก
อ่ะขอฟังหน่อย
ไหนเพิ่ม
หลังความล่มสลายอะไรแบบนี้ปะ
อ๋อ
อ๋อเป็น
dystopia
AirDrop
อุ้ยเขาแต่งตาสวยมากเลยอะ
เหมือนทุกคนโดนทำร้ายมาไหม
อืม
อันนี้เขาใส่คอนแทคเลนส์วะ
ใช่
อุ้ยเสียงอะไรซิเสียงอะไรซิ
อุ้ย
สุดละ
มีคนชมว่าแบบ แตกซีนมาดีอะไรเงี้ย
อืม
โอ้โหกลายเป็นโร
โหสวย
โอ้สวยม
แมนติกเฉยเลย
มาก
าก
เขาพูดอะไรอ่ะ
สว่างไสวมาก
แต่ว่าเมืองนี้มันดูเป็นเมืองพังอะไรหมดแล้วนะ
ใช่ใช่
เป็นแบบ
มัน dystopia
เหมือนแบบโลกหลังวันโลกสลายโอ
อโพคลิป
อุ้ย
้
เฮ้ยทำไมกล้องนี้มันพิเศษอ่ะเฮ้ย
อาจจะเป็นมุมมองอีกมุมมองหนึ่งปะ
มันเป็นเหมือน
อืม
feel แบบ
ย้อนวันวาน
โอ้หล่อมาก
หล่อมา
อ๋ออ๋อ
ก
เป็นกล้องที่มองแบบ อดีตอะไรอย่างงี้ปะ
เหมือน
เออ
หรือว่า
เห็นความสวยงามผ่านเลนส์อะไรมานี้ปะ
เออของโลก
เออ
เหมือนแบบ
โอ้ยเสียงไอยูแบบ
ท่อนฮุก
ยีดีจริง
ดีดีดี อ๋
อุ้ย
โอ้ยสวยมากเลยอ่ะ
อุ้ยมากระหอง
อ อุ้ย MV ดีนะ
อ๋อนี่ไงมากระลองวินวิน
อ๋อ
ไม่
Love wins all
ไม่ใช่ไม่เอาพี่วินได้ไหมพี่
เขาบอกว่าลองกินดูสิ
อ่า
อ่า
อ๋อหรือว่ามันพูดกันไม่ได้เพราะต้องห้ามส่งเสียงปะ
โอ้
ไม่ทำดีอ่ะ
อุ๊ยน่ารักเนาะอ่ะตอนนี้ใครถือกล้องอยู่
เหมือนแฟนกันเลยอ่ะ
อุ้ย
อุ้ย
เอ้ย
อ๋อมีคนด้วย
เต้นเต้นเหรอ
อ๋อเป็นอีกมุ
ไม่ประเด็นคือเซตเนี้ยเขาต้องถ่ายอันนี้ก่อนแล้วค่อยทำลายหมดเหรอ
ใช่ไหม
เออ
โหตบมือให้คนทำ artwork
โหเสียงไอยู
จริง
อืม
งาน art ดีมาก
มันเป็น feel เหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ โลกที่สวยงามในอุดมคติที่
แล้ว อืม
อืมอืม
แบบเราไม่ได้เห็นแล้วในโลกนี้อะไรเงี้ยเออ
เพราะมันพังไปหมดแล้ว
แบบโลกในจินตนาการ
โอ้ยนี่อันนี้มีคน cap มาอันนี้มีคน
อุ้ย
cap มาแบบเยอะ
เออน่ารักมาก
อุ้ยเหมือนแฟนกันเลยอ่ะน่ารักอ่ะ
มาก
โอ้โหเซต <laughs> อุ้ย
อ่าแต่รูปที่ออกมาก็คือเป็นรูปจริงๆที่แบบ
ที่พังไปแล้ว
ที่ทุกคนแบบบาดแผล
ขนลุก
โหเสียงไอยู
เหมือนเราได้แค่คิด
มาตรฐานของไอยูสาวสนแตงเข้าใจแล้วว่าทำไมถึงแบบ เป็น perfect อะไรนะ
Perfect All Q
ก็คือขึ้นหนึ่งทุกชาร์ต
ทุกชาร์ตเลย
เนื้อเพลงก็เศร้านะจริงๆแล้วอะ
เหมือนดูซีรีส์เลยอ่ะแต่แบบ
ดนตรีอ่ะโอ้
MV อ่ะคือ production แบบเท่าซีรีส์อ่ะ
ไม่หรือว่าเขาอาจจะตีความความสัมพันธ์หรือเปล่าแบบ
อุ้ย
อะไรอ่ะ
มาแล้วป่ะอีลูกบากไอ้ลูกบาก
เกาะมา
มันทำอะไรอ่ะ
อีรู้ว่าเหมือนเป็นคนไล่ล่าอะไรเหรอ
มันไล่เออมันไล่สักอย่างมาเหมือนคนเขาหนีกันอยู่
มันคือมันเหมือนเป็นแบบ
หนีความสุขเออ
ปีศาจอะ
feel แบบไลค์กับเอเลี่ยนแหละตีความ
มันเหมือนฉากเนี้ยเหมือนฉากแบบไททานิกอ่ะ
เออ
วิ่งหนีด้วย
หูเสียงไอยู
อุ้ยน่ากลัว
กัน
วิ่งอันนั้นก็วิ่งหนีขึ้นน้ำอันนี้ก็วิ่งหนีอุบาท
เหมือนสกายฟอร์ปะไอ้พวกเนี้ย
อ่า
แมดรันเนอร์แล้วตอนนี้อุ้ยต้องกระโดด ปะ
Face with me
ต้องหนีไอ้ลูกบาศก์นี้ป่ะ
โหเสียงไอยูแบบ
ในโลกมันทำอะไร
อุ้ยมันมีหลายอันเลยอุ้ย
โหมันมีหลายตัวนะน่ะ
โอ้โอ้คือโลกแหละโลกพังไปแล้วแบบ
มันแบบอพอคาลิป
ขอยายลูกยายลูกนี่เออพอคลีฟใช่
เอา
นี่ไง
อุ้ย
สู้ให้เหรอ
เดี๋ยวผมทำเอง
หนูเห็นเบื้องหลังที่เขาตีเนี้ยเขาตีแบบ
อ่า
ตีจริงเลยเหรอ
ไม่มันจะมีคานแล้วเขาก็ตีแบบ
อ๋อ
ใส่อารมณ์แบบ
คือรางวัลเมืองคานเลยเนาะ
เสียง
ฮะ
สู้
จริงเราดนตรีแบบ
สู้กันเลย
บิวมาอันเนี้ย
inner อุ้ยดูดิเส้นเลือด
อ๋อ
อุ้ยแต่ละแต่ละแต่ละ
เล่นยันเล็บ
อืม
อันนี้คือต้องจินตนาการนะเพราะมันไม่มีอะไรนะ
ใช
เสียง
่
อุ้ยมันระเบิดแล้วมันเป็นสีแดงอ่ะ
โอ้ยอยู่เล่นดีมากเลยอ่ะ
ปิดตา
อุ้ยอันนี้คือตายเหรอปะ
อ๋อปิดข้างเดียวเพราะข้างนั้นบอดไปแล้ว
แบบไม่ให้มองปะ
อ๋อตาบอดไปแล้วเหรอข้างนั้นน่ะ
ไม่ข้างนั้นนะบอดไปแล้ว
เออเออ
คือแบบก็ไม่ให้เห็นถึงแบบวิธีสุดท้ายที่ตัวเองจะต้องแบบโอ
โอ้โหอายุอ่ะ
อ๋อมันดูดเลยเหรอ
น้อง้สลายไปเหรอ
อ๋อเขาถ้าสัมผัสเหรอ
อ๋อเออใช่เป็นผงผงเออผงผงละอองออกมาจากตัวปะ
อุ้ย
อ่า
โหเสียงไอยูอ่ะ
อุ้ยเนาะอุ้ย
ไปไหนอ่ะ
อุ้ยแต่เขายอมไปด้วยกันหมดเลยนะ
มันเป็นอ๋ออันนี้เป็นอะไรอ่ะ
โอ
คือสลายไปเลยเหร
เลนส์กล้อง
้
อกล้องมันหล่น
ใช่โมดี
viewfinder ของกล้องอ๋อแบท
ใช่
เธอ
โหมด
เอาสายชาร์จฉันไหมล่ะกล้อง
อ่าอ๋อ
อุ้ย
เอาตายจริง
อ๋อมันดูดขึ้นไป
ถูกไป
ไม่อาจจะเอาแค่ละ
สลายไง
สลาย
เอาแค่เนื้อหนัง
สลายสลายไงสลาย
อ๋อเอาแค่ตัวไปแล้วทิ้ง
นี่อ๋
อ๋
เสื้อผ้าไว้
อ
อ
มันคือกองเสื้อผ้าของคนที่
อ่
เอ
โดน
า
ทุกคนสล
ดูดไปหมดแล้
อ
าย
ว
เวอร์อะ
เธอถ้าไม่ดูไม่ได้ฟังเพลงเสียงเพราะๆของ IU อ่ะ
นี่ขนลุกนะขนลุกมากเลยอะ
น่ากลัวน่ากลัวมาก
อืม
คือน่ากลัวนะ
ขนลุกเลยอะ
คือถ้าเปลี่ยน sound ทั้งหมดอ่ะนี่คือหนัง trailer อ่ะ
โอ้ยขนลุกขนลุกขนลุก
เป็นหนังแบบโลกแตกอ่ะ
ก็เราจะบอกว่า Love wins all แต่ว่าไม่ชนะลูกบาศก์
จริง
โอ้ย
ไม่แต่ความแต่มัน
ชนะทุกอย่างแต่ไม่ชนะลูกบาศก์มาโดนในนี่
เออ
สุดท้าย
ก็ยอมตายด้วยไงหรือเปล่า
ถึงจะมีความรักอ่ะเราก็อาจจะไม่ชนะ
อืม
อืม
การจากลาสุดท้ายก็ต้องจากแต่ว่าอย่างที่บอกว่าถ้าไม่มีเสียงเพราะๆของ
อืม
IU ที่สะกดเราอ่ะดูแค่
อืม
MV อ่ะน่ากลัวมากโอ้โหตอนลอยไป
อื ม
มันเศร้าอ่ะ
อ่ะนี่แบบ หดหู่
อืมอ่ะบ๊อบเป็นไงบ้างวันนี้
เออหดหู่
ตั้งใจดูมากเพราะก็ดูแบบว่า
นี่ว่าเอออืม
อ่านซับไตเติลด้วยไงแบบ
ใช่ใช่อ่านเนื้อเพลงด้วย
เอออ่ะเรื่องราวเป็นไงเออพี่หูหากันจนไม่ได้แบบบางอาจจะพลาดอะไรไปเขาคุยอะไรกันบ้าง
เออ เออนั่นสิ
เหมือนเขาใช้ภาษามือปะ
เออเหมือนมีไอ
อืม
ใช้ภาษามือ
ยูเหมือนพูดเหมือนชี้สักอย่าง
เดี๋ยวพี่คิมเปิดไว้แล้วก็ปิด
ภาษา
ว่าแบบ
เสียงไหม
มือ
เหมือน
เออ
ไม่ได้พูดกันออกเสียงไม่รู้
ใช่ไหม
ไหนลองดูสิ
ว่าคืออะไร
อ่ะอีกสักรอบ
มันมีเป็นซับไทยไหมครับหมายถึงว่าเปลี่ยนเป็นซับไทยได้ปะ
เออ
เออ ดูจากโอ้แต่ costume makeup อะไรมันงาน art มันดีหมดเลยเนาะ
อืม
จริง
อ๋อใช่วีเขาตาข้างหนึ่งเป็นเหมือนต้อตอ
อ่
บอด
ป่ะแบบเป็น
อยู่แล้ว
า
ขาว
ใช่ไหมครับ
นี่ไงไป
ไปที่นั่นกัน
เออ
ที่นั่นกันเถอะ
เถอะ
เออ
อืม
ทุกคนโดนดูดหมดเลยเนี่ย
อันนี้เราอ่าน
อืม
อืม
ฟัง
มีแต่ต้น
อีกรอบหนึ่ง
มีแต่ต้นหมากต้นมงต้นไม้แบบ เสื้อเซอร์คือแบบ
ๆแบบดูแบบเนื้อเพลง
อืม
เออ
แต่ดนตรีดีมากเลยอ่ะ
อันนี้เขาแปลเนื้อเพลงให้ด้วยใช่ไหม
ใช่แต่
ใช่
auto นะครับ
อืมก็จะแปลแบบ
อุ้ย ตอนแรกไม่รู้อันเนี้ยคืออะไรอะพอตอนจบคือเศร้าเวอร์อะ
อืม
เออพอรู้ว่าคนมันตายไปเยอะแล้วอะ
คนลุกคนลุก
เออ
อันนี้คือสองคนสุดท้ายที่อยู่บนรอด <laughs> อยู่บนรอด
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 ฮะ
บนโลก
อยู่รอดบนโลก
อยู่รอดบนโลก
เออบนโลก
ที่รักจักรวาลของฉัน
เออ
เสียงอายุพอมาก
ใช่ไหม
เหลือแต่หุ่นอะ
อ๋อเป็นคำถาม
พอมานั่งอ่านซับก็คืออีกมูดหนึ่งเลยเนาะ
จริงเศร้ากว่าเดิม
เศร้า
แต่เพลงนี้สวยเพลงสวยมาก
จริง
อืมโห
คนลุกอะ
AI มากเลยอะ
คนลุกจริงตอนเนี้ย
เหมือนแบบไม่มีจริงอ่ะแต่สวยมาก
โอ้โหวีก็คือแบบ
เบลก็น่ารักว่าก
อืม
เพลงนี้ก็เพลง
อ๋อเขาเลยมาจับที่ตาข้างที่มันบอดไปแล
ใช
อ๋
้ว
่
ทุกอย่าง ก็คือความทรงจำหมดเลยเนาะ
อ คือฝั่งนี้คือเห็นตอนในกล้องคือ่เห็น
เห็นอยู
โอ้ย
เป็นกล้องยูทูเปียอะไรอย่างเงี้ยปะโลกที่อยากเห็น
ไปกับฉันไหมที่รัก
ใช่ใช่เป็นเหมือนแบบ
เออนี่ไง
สิ่งที่คิด
มากระลองน้องวิน
นี่ไง
โอ้ยรู้สึกเหมือนเราได้กินเข้าไปจริง
อ่าคืออายุพูดไม่อายุเป็นใบ้อะไรอย่างงี้ป่ะหรือแค่ไม่พูดเฉย
จริงๆเธอพูด
ๆเอาเหรอ
ๆไม่รู้แต่อายุใช้ภาษามือนะ
เออเออเออมีสิทธิ์
คือเพลงนี้คือเพลงรักอกหักหรือเพลงอะไรอ่ะหมายความ
เป็นเพลงของทุกคน
เป็นความรักที่แบบว่าตรอมตรม
มันเป็นความแบบ
อ่า
หรอหรือมันคือ
อ่า
หรือมันเอาไปใช้ในงานแต่งได้ไหม
ไม่ได้ได้
แบบมันแปลว่าแต่โอ้โห
แต่สกอร์มันแบบเพลงเออ
มันดูสกอร์ก็มันดูแบบ
มันดูโอแอบโอเปร่านะ
โลดูโรแมนติกอะ
ก็ feel ได้นะแบบเหมือนเรารักเขาแบบไม่อยากให้เขาจาก
พร้อมตาย
หรือว่าถามว่าแบบคุณ
เออ
แบบพร้อมจะร่วมทางกันไปไหมอะไรประมาณเนี้ย
จะไปกับฉันไหม เออฉันว่ามันเพลงงานแต่งเนี่ยนี่รู้สึกว่าแบบนี่จะเป็นเพลงงานแต่งแล้วถ้าไม่เล่นแบบ
แต่มันจะ dark นิดนึง
โอ้โหนี่อันซีนชอบซีนนี้มาก
โอ้ซีนี้เนาะ
น่ารักมากเนี่ย
น่าจะพูดถึงเยอะเลย
นี่น่ารัก แต่รู้ที่ปีนน่าเศร้าอ่ะ
เออ
เรือนี้คือโฮเทลเดลูน่า
อาจจะใช่ภาค
<laughs>
เออ
ต่อ สานฝัน
นี่ไงแบบอาจจะถามเจ้าบ่าว
นอกจากเมโลดี้ติดหูนะ
อืม
ถามเจ้าสาวว่าแบบจะหนีไปกับฉันไหมไปกับฉัน
แบบเหมือนทำตามเนื้อเพลงทำตามดนตรีได้
นี่ฝันอันนี้คืองานแต่งใช่ปะ งานแต่งงานเหรอ
น่าจะเป็น feel ภาพภาพผ่านเลนส์ที่เขา
ภาพฝัน
แสดงว่าสองคนนี้คือคบกันมานานแล้วนะ
ภาพที่เขาอยากเห็น
อยากแต่งงานกันแล้วอ่ะ
เขินเนาะ
อุ้ยถ่ายเธอด้วยสายตาของฉัน
นี่คือรอดมาได้ทุกอย่าง
เยบากคือใครเนี่ย
คือองค์
เยวิบาก
<laughs> วิบาก
เสียวิบาก
องค์บากก็ได้วิบากก็ได้
เหมือนอายุเลย
มันมีหลายตัวประเด็นอะโกงอะ
เออ
คือแบบเหมือนวันสุดท้ายคุณจะไปกับฉันไหมจะอยู่ด้วยกันไหมอะไรอย่างเงี้ย
ฉันว่าเพลงงานแต่ง นี่คือเพลงงานแต่ง
อืม
อืม
ฉันว่ามันเป็นเพลงแบบ เลิกกันก็ได้อยู่นะ
ไม่ได้หนูว่าไม่
หรือว่าเป็นเพลงแบบ
หนูว่าไม่ใช่เพลงเลิกกัน ดูจากอะไรแบบ
แต่ feeling สำหรับพี่คือ แฟนกันจะตายอ่ะกำลังจะจากกันไป
เออมันหนูว่ามันคือ
รักกันแต่ไปต่อไม่ได้อะไรอย่างงี้ไม่รู้อะมันดูหลายมวลอะ
สำหรับฟังเขารู้สึกว่ามันเป็นความรักที่เศร้าอะ
เออใช่
คือยอมปล่อยเขาไปอาจจะแบบ
ชอบดนตรีตอนนี้มากที่มันบิวขึ้นแบบมันเปลี่ยนคีย์
เหมือนโดนดูดไปด้วยเลย
นี่ไม่ได้เสร็จง่ายๆเลยนะเนี่ย
ดูดิช็อตไอยูก็มามองแล้วก็มาปิดตา
เออ
ตาสั่งได้นะครับ
หมด
Love
คนลุกจริง
ความรักของเราชนะทั้งหมด
อืม
สู้อ่ะเหมือนก็คือสู้จนวินาทีสุดท้ายอ่ะ
โอเค
แต่ตายก็ยอมไปด้วยกัน
ใช่
อันเนี้ยแบบแล้วเสื้อผ้าร่วงอ่ะโอ้โหแบบ
หนู
เกินปุยมุยอะ
อืม
จริงๆ meaning ของกล้องก็เหมือนแบบแบตชีวิตคนได้
กล้อง
หมด
เออหมด
เพราะแบบพอมันหมด
ทุกอย่างมันหมด
แล้ว
พอหมดไปหมดมันก็แบตก็ดับ
เลยแล้วอะ พลังงานอะไรอย่างเงี้ยเนาะพี่ไลท์
อืม
อันนี้สวยมากเลยมันถึงมา
คือ
cinematic แบบความผ้าที่ร่วงแล้วแบบ
อืม แล้วมันลงมา
สี
เนาะ
ตรงกลางแบบ
เออ
โป๊ะ
แล้วมืดพอดีเลยอะแบบ
อืม
ตอนแรกมันแอบแบบเหมือนแบบ
เป็นมูสว่าง
มันมันหนังเหมือนกันนะ
เออ
ปรบมือให้ไอยูค่ะ
โอ้ my god เป็นไงชิเอก
เก่งมากค่ะคุณอายุ
ปล่อยมาเบา
คือรู้สึกว่า หนูเข้าใจแล้วว่าถ้าสมมติเพลงนี้จะใช้ในความรู้สึกยังไงของคนถ้าสมมติว่าแบบจะเอาเพลงนี้ไปลง
อืม
story มันน่าจะเป็นอารมณ์แบบน้อยเนื้อต่ำใจรักที่โรมิโอและจูเลียตความรักที่
อืม อ่
อ่ะก็
มันดู
า
เป็นไปได้
มีชนชั้นมีอะไรเงี้ยแบบ
โดนกีดกัน
มันมีความกีดกันมีความเป็นไปไม่ได้หรือมันอาจจะเป็นสถานะที่ยังไม่ชัดเจนหรืออะไรคนที่จะเพลงนี้ไม่ใช่รักมันแต่รักเราจะชนะทุกอย่างนะอะไรเงี้ยแบบคุณ
อื ม
อืม
อืม
พร้อมเสี่ยงกับฉันไหม
คุณพร้อมที่จะหนีไปกับฉันไหม
อืม
แบบ อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ที่ตีความนะก็แต่ก็ไม่รู้ก็บางคนอาจจะใช้เพลงนี้ไปเต้นสับชาก็ได้
นั่นแหละ
แล้ว
มันก็แล้วแต่คนจะเอาไปใช้
พี่ไอยูว่าเพลงนี้ควรใช้ทำอะไรบ้างคะพี่ไอยู
speed ใน TikTok ค่ะ แล้วมาเต้น challenge กันนะคะ
Speed up
Love wins all Challenge ค่ะ เดี๋ยวไอ ยู
speed TikTok นะ
แล้วเป็นแผ่น
จะรอไป repost
ของพี่ไอยูด้วยใช่ไหมคะ
แผ่นเสียงของไอยู
ไปแผ่น
คิดว่า
ไปฟัง original ดีกว่า
ไปฟัง original ดีกว่า
อื มใช่แล้วพี่วีก็เล่นดีมากเมื่อกี้
เออใช่ทีวีเล่นดี
อืม smooth like butter สุดๆ
ค่ะ
<laughs> อุ้ยแต่
ก็แล้วก็จะมีคอน
มีคอนที่ไทยแลนด์
ใช่
วันไหนไทยแลนด์วันไหนปึ้ง
อ่ะก็ตามนี้
เอ
2 วัน
อ
ได้2 วันใช่เดี๋ยวเจอกันสักวัน
ใช่
ที่ไทยก็แบบว่าฝากฝังผู้ใหญ่ผู้จัดแล้วก็แบบว่าดูแลแฟนคลับไทยแลนด์ให้แบบดีๆด้วยอะไรอย่างเงี้
ออนแอร์ออน
ฝากผู้จัดจัดผังดีๆด้วยนะ
ย ใช่
ขอขอขอ
แต่ว่าราคาน่ารักราคาน่ารัก
ขอ เออขอ
ขอสเกลเท่าเกาหลีด้วยได้ไหมเห็นเขาปล่อยผังมาเป็นเวที360องศาด้วย
อืม
ว้
นะ
จริงปะเนี่ยที่เกาหลีอะนะ
าว
ใช่เขาของเกาหลี 360องศา
ใช่แล้วก็ มาที่ไทยก็เป็นเหมือนของเกาหลีเลยแต่ว่าขอไม่รับปากเพราะ
ใช่ เพราะไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ ของที่ไทยพี่ไอยูสามารถรับปากนะเขา360องศาส่วนที่ไทย42องศา
ค่ะ
แค่อุณหภูมิ
แต่เป็น ใช่แต่เป็นแดด
อาจจะเปียกอาจจะเปียกแขนอาจจะเปียก
หมายถึงแดดหมายถึงแดดแดดที่ส่อง
เออ
นะคะ
ไปเลยฮะ
ค่ะวันนี้ก็
และวันนี้
ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีจากที่เชียงรายค่ะ
เรายังไม่แนะนำตัวเลย
สวัสดีค่ะ รายงานจากเชียงรายค่ะ
ก็น้ำเหมือนฟาโรสเลย
เราแนะนำตัวเราแนะนำตัวกันยังนะ
ไกลมาก
ยังไม่เป็นไรหรอก
อย่างที่
ไม่เป็นไร
เดี๋ยว
อื่น
ขึ้น
มันขึ้น
โอเค
ชื่อ
Happy อย่าลืมกดติดตาม Mentkorn ด้วยนะคะ